อ่ามาคลิปนี้จะบอกว่าสำหรับรอบนี้นะคะ จุดต่อนะเพื่อนๆไปพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆนะ
อ่ะอาจารย์อาจารย์อย่าตะแคงมากมันอยู่ข้างๆอ่าอย่าบิดอย่าบิด
โอ้
อย่าบิดอย่าบิด
อาจารย์เข้จุดธูปกับอาจารย์ชัดเรียบร้อยทำพิธีจุดธูปรอบนี้นะคะจะบอกแฟนเพจว่าขออนุญาตขออนุญาตนะเอ่อ เขาเรียกว่า ขออนุญาตจุดก่อนนะคะเพื่อให้
แล้วก็ใส่กล่องไป
ใส่กล่องไปให้แฟนเพจที่ ซี เอฟ สินค้าเมื่อวันที่ อ่าสามสิบ สามสิบเอ็ดและวันนี้นะคะและและวันนี้นะ
อ่ะมือมืออย่าบิดสิมืออย่าบิดมืออย่าบิดนะ
อ่าอย่างนี้นะแล้วและวันนี้นะคะนะได้จุดเรียบร้อยแล้วทั้งสองแท่งแล้วก็มีความพิเศษของธูปด้วยนะคะซึ่งถ่ายรูปไปแล้วเนาะ
มีปาฏิหาริย์มี
มีปาฏิหาริย์
มีมีปาฏิหาริย์มีความพิเศษ
ใช่ แล้วก็ท้ายสุดแล้วมีพี่ๆหลายคนหลายท่านบอกหนูอยากได้รุ่นที่อยู่ในกระถางธูปเดี๋ยวจะให้ดูอะไรจ้ะ เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยที่รัก แป๊บเดียวเนี่ย สายไม่ได้รับเนี่ยร้อยสี่สิบห้าสายแล้วเนี่ยจ้ะพี่จ๋านะคะแป๊บเดียวนะหมายถึงว่าเพิ่งรับไปเมื่อตอนก่อนที่จะรับประทานอาหารสายซ้อนก็มาปุ๊บปั๊บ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 กราบขออภัยค่ะรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะพี่จ๋านะคะส่วนใหญ่ที่อยากได้คือ เห็นคลิปแล้วมีโชคลาภด้วยกัน อยากจะบูชาเครื่องรางแต่ทำไม่เป็น ต้องดูยังไงต้องทำยังไงถึงจะได้เลขธูปต้องทำยังไงถึงจะได้พ่อปู่บางคนมีโชคมีลาภไปแล้วแล้วก็เลขฝันมั่นเหลือเกินแม่นเหลือเกินแม่จ๋านะคะมีคนส่งข้อความมาบอกนะใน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  ใน Facebook เห็นน้องแอดมินบอกโอ้แม่นมากจ้ะแม่จ๋านะคะเลขธูปก็ปังมากอ่าอาจารย์เข้นะคะ รอบนี้นะคะเดี๋ยวจุดธูปแล้ว ใส่ไปให้แต่ว่าจะส่งวันที่ตอนแรกคุยกับอาจารย์ชัดว่าจะส่งวันที่สองจะเริ่มทยอยส่งวันที่สองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาชัวร์เลยคือวันที่สามรอบเช้าจะเริ่มส่งเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เข้จะไขว้เลขธูปให้ด้วยหมายถึงตัวเลขของธูปนะอาจารย์เข้จะไขว้เลขธูปให้พี่ๆด้วยไปด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ่ายแล้วก็ไขว้เลขไปให้ด้วยนะแถมเลขสูตรสองตัวไปให้ด้วยเรียบร้อย นะคะพี่จ๋าอาจารย์จ๋าหนูขอโทรศัพท์เครื่องนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดี ที่รัก ไปต่อไม่รอแล้วเด้อใครอยากได้ชุดสองตัววันนี้บอกชุดสองตัว ชุดแรกนะชุดสองตัวชุดแรก limit เต็มแล้วนะคะสำหรับการยี่สิบปีเนี้ยผิดแล้วสี่งวดที่รักขา ชุดสองตัวนะชุดสองตัว ชุดสูตรนะผิดแล้วสี่งวดแสดงว่างวดหน้าจะเข้าแล้วนะคะ อ่ะ พี่จ๋า นอนสุดปังใช่ไหม เลขนอนสุดปังนะจุดธูปต่อ ไม่รอหรอกแต่อยากไปด้วยกันไหม พี่จ๋าไม่รอนะแต่อยากไปด้วยกันไหมเดี๋ยวจะแถมให้นะคะเดี๋ยวจะแถมให้แต่เลข ปกติแล้วเลขธูปเนี่ยอาจารย์เข้จะต้องมีเวลาไขว้ให้พี่ๆด้วยจำได้ไหมคะจะไขว้ทั้งสองตัวและไขว้ทั้งสามตัวให้แต่งวดนี้กราบขออภัยจริงๆค่ะพี่จ๋าอาจารย์แค่ยอมรับว่าแฟนเพจที่เคยไขว้ด้วยกันมาเขาจะไขว้อันนี้อาจารย์เข้ยอมรับแต่กราบขออภัยสำหรับแฟนเพจใหม่ที่อาจารย์เข้ไม่ได้ไขว้ให้แต่ถามอาจารย์เข้ได้ไหมอาจารย์เข้ได้สามตรงเลย สามกลับก็ได้นะคะ สองก็ได้นะคะยอมรับแล้ววันนี้ตกลงกับอาจารย์ชัดว่าเดี๋ยวจะแจกน้ำปลาร้าอาจารย์ไม่ใช่แจกใช้คำว่าอะไรโปรโมชั่นน้ำปลาร้าได้ไหมอาจารย์
อาจารย์คุยกับโรงงานแล้วเหรอ
ได้ เลขแรกค่ะที่รักขา ชุดสองตัวชุดที่สองชุดสองตัวชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งจ้า รอน้ำพริกกับน้ำปลาร้าได้จ้าวันนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้นะเลขแรกค่ะ เลขแรกค่ะที่รักขา เจ็ดสาม เจ็ดสาม ช่วงสายสามจะมานะคะ <laughs> ชุดที่หนึ่งค่ะ สิบเก้านะเอาขอโทษค่ะสิบหกนะคะเดือนเก้านะ หกสี่นะคะกลางเดือนนะกลางเดือนค่ะพี่จ๋า อยากได้ปู่ค่ะอยากได้อยากได้ปู่พร้อมสร้อยนะคะอยากได้ปู่พร้อมสร้อยก็สอเสือเลขสองค่ะที่รักขานะคะอย่างอาจารย์เคใส่นะจ๊ะที่รักเนี่ยแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะ โอนไปแล้วนะคะแหวนใบมะกอกขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวรอน้องแอดมินตอบวันพรุ่งนี้นะคะพี่จ๋านะคะพิมพ์ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์แนบใบเสร็จเงินโอนใครแนบลิงก์ได้จะกราบขอบพระคุณมากค่ะค่ะ เจ็ดสาม สุดปัง หนึ่งเก้าสุดปัง หนึ่งเก้าสุดปังค่ะที่รักค่ะ ทันบ่ค่ะตัวที่สองค่ะหนึ่งเก้าสุดปัง หนึ่งเก้าสุดปังค่ะที่รักขา นะโอ้พี่พี่บอกโอนแล้วโห โอนแล้วค่ะก็กราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะนะไม่รอ ซี เอฟ น้ำปลาร้าเก้าบาทกันเหรอนะคะพี่จ๋านานๆมาทีนะห้าสิบบาทให้เก้าบาทจ้ะนะคะโหโฆษณาเหมือนได้เยอะแยะเนาะจริงๆไม่ได้นะขาดทุนด้วย แต่อยากให้ <laughs> ทันนะทันนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งเก้าสุดปังที่รักอุ้ยอยากเป็นคนสวยดูบ้างไม่ใช่นะเสียงหายไปแล้ว <laughs> อยากจะตะโกนแต่ว่ากลัวคอแหบ เสียงแหบ นะหนึ่งเก้าสุดปังค่ะที่รัก หนึ่งเก้าสุดปังค่ะ ภาพหายเน็ตสะดุด
น้ำในแก้ว น้ำในแก้วอาจารย์
เอาเอาเอา
น้ำใหม่น้ำ
ลืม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 กราบขอไปค่ะ ชินกับการดื่มขวด ตัวที่สามตัวสุดท้ายได้สี่สี่พันแชร์ยังอาจารย์ได้สี่พันแชร์ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
สี่พันแชร์กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงค่ะรอรหัสสร้อยสามกษัตริย์ได้จ้ะพี่จ๋านะอ่ะพี่จ๋าเลขนี้ที่รอคอยแปดหนึ่งแปดหนึ่งค่ะที่รักพิมพ์ให้หน่อยค่ะแปดหนึ่งสุดปังธูปปังมากกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักธูปก็ปังฝันก็ปังนะคะนะโอ้ยต้องโอนเงินทำบุญที่คำชะโนดโดยส่วนตัวเนี่ยโอนทำบุญหนึ่งหมื่นบาทจะโอนในวันที่สิบห้ากันยายนนะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะโชว์สลิปเงินโอนให้ดูพี่ๆมาร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญได้นะคะพี่จ๋านะคะแล้ววันนี้ก็ตัดทำบุญนะคะพี่ๆ
สิบห้า
ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ได้ของอาจารย์เข้นะคะนอกจากจะแถมเลขธูปที่จุดไปให้แล้วในกล่องนะคะของงวดนี้ขออนุญาตจุดก่อนนะแล้วแต่งวดงวดไปบางงวดก็จุดสดให้นะคะจุดสดคันนี้เคยจุดก่อนหน้าลอตเตอรี่ออกก่อนหวยออกอะพูดง่ายๆก่อนหวยออกสองวันพี่ๆหาซื้อกันไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาจุดถ้าถ้าจะจุดก่อนในงวดหน้านะจะจุดไม่ใช่งวดของกันยานี้นะคะ
อ่าอย่าเพิ่งอาจารย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจ
ก็เดี๋ยวเราสรุปกันเป็นงวดๆไปดีกว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสรุปเป็นงวดๆไป
ได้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 นะจ๊ะพี่จ๋านะคนอุทัยใจดีแสดงว่าคนอุทัยเหมือนกันคือกันบอ <laughs> มาจ้ะแปดหนึ่งสุดปังอยากได้เลขที่ชอบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันก่อนไหมอยากได้เลขที่ใช่ใจที่ชอบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันก่อนไหมจ๊ะพี่จ๋าอันไหนเดี๋ยวให้พี่ๆทายใจใช่จ้ะมีเจ็ดสามหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์เข้บอกหวยเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์เข้จะให้อาจารย์ชัดพาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนและอาจารย์เข้จะมาปล่อยรหัสสินค้าที่พี่ๆ